ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมท่านทุกคนนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับช่วงสายๆนะครับ ของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยนะครับ หกสิบหกนะครับ นี่ก็พี่น้องชาวต่างชาตินะครับ ที่ท่านได้ ร่วมเดินส่งหลวงตานะครับ นะครับ ก็มีพี่น้องชาวต่างชาตินะครับที่ท่านได้ร่วมเดินส่งหลวงตานะครับแต่ว่าผม คุยกับท่านคุยภาษากันไม่รู้นะครับถามได้แค่ว่าท่านอยู่ประเทศไหน
อิตาลีจ้ะ อิตาลี
อันนี้ท่านจะเดินถึงไกลไหมครับนี่คนไหนพูดได้ คนไหนพูดได้ถามเพื่อนไหนเนี่ย
คนสิย่างไปน้ำเฮา
บ่
จ้ะ
เสีย
ไปถึงจุดหมายที่บ้านกลางค่ะ
เพิ่นมีแฟนบ่ครับแฟนเพิ่นอยู่นี่บ่
นี่บ้านเพิ่นอยู่นี่จ้ะ
ค่ะนี่นี่ค่ะมาอันผ้าม่านนี่ค่ะชุติมาผ้าม่านนี่ค่ะ
บ้าน สาม
อ๋อ
ค่ะ
แยกค่ะ
อ๋อบ้านมันอยู่สามแยก
สามแยกเทศบาลกับแฟนเพิ่นเป็นลานที่
จ้ะ
อ๋อ
ตลาดเพิ่นค่ะ
อิตาลีนะครับ พี่น้องชาวต่างชาติอยู่ด้านหลังผมนี่ท่านอยู่ประเทศอิตาลีท่านร่วมเดินส่งหลวงตาว่างั้นนะครับ
บ้านหนองแวงโรงพยาบาลโทมาเรือ
ครับก็พ้น พ้นจาก จุดด้านหน้านี้แล้วก็จะ ไปอีกประมาณสองกิโลจะมีหมู่บ้านข้างหน้านะครับเราก็จะไม่มีหมู่บ้านแล้ว ไปที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะครับเขาขาดบ่
เจริญสุขไปหนองแวง
ไปเจริญสุขแล้วก็หนองแวงแล้วก็ บ้านสามเหลี่ยม
บ้านสาคร สามเหลี่ยมน้ำซึมน้อยน้ำซึมใหญ่น้ำซึมใหญ่น้ำซึมน้อย
ครับผม
ออกจากแล้วก็เป็นเขาขาดเลยค่ะ
อ๋อถึงจะเป็นเขาขาด
เราจะมุ่งหน้าจะเข้าอำเภอบ้านผือช่วงระหว่างช่องทางเขาขาดค่ะ
เขา เขาขาดนี่เป็นเขตอำเภอบ้านผือแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ เขาขาดนี่จะเป็นเขตของอำเภอบ้านผือแล้วนะครับ ครับก็ ให้ญาติธรรมติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางหลวงตา จาริกธุดงค์นะครับ พี่น้องชาวต่างชาติท่านก็ยังมาร่วมเดินด้วยนะครับพี่น้องดูนะครับ <laughs> นี่นะครับ ท่านก็มาร่วมเดินด้วย <laughs>
ได้แดงเอาให้น้ำแน่กาแฟ
พี่ๆกู้ภัยตำรวจทางหลวงนี่ก็จะมีรถ น้ำนะครับคอย ได้นำจอดมาจอดเป็นช่วงๆนะครับให้พี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมเดินส่งหลวงตาได้ได้ดื่มน้ำกัน
พระใจพระใจรถหมอ
เอาไปในกลุ่ม โอ้ นั่งครับนั่งนั่งครับนั่ง โอ้บารมีหลวงพ่อหลาย ลูกศิษย์ อยู่นาแค่ มาจากวัดบ้านนาแค่ เออผ่านมาแล้ว มันบอกหลวงพ่อไม่ได้ผ่านบ้านนั่นดอกมันอยู่ใกล้ๆกัน หลวงพ่อมาหน้าเมืองไทยเนาะ อันนี้ถวายให้ลูกศิษย์ลูกหากันได้เอาสาธุ ไปเอาอีกอย่างอีก
<laughs>
โอ้สาธุสาธุสาธุขอให้โชคลาภหลายๆให้บารมีสูงขึ้นให้สำเร็จเด้อ เอาเอาอีกอย่างอีก
สาธุครับ นะครับ เป็นภาพที่งดงามครับญาติธรรมเนาะครูบาอาจารย์ท่าน ได้ออกมาต้อนรับนะครับแล้วก็ได้สนทนาธรรมนะครับ ซึ่งท่านก็ได้พูดเป็นภาษาอีสานนะครับบ้านภาษาอีสาน นะครับ ครูบาอาจารย์ นะครับเนาะ นะครับเป็นภาพที่งดงามนะครับที่ผมได้ถ่ายทอดไว้ ให้ญาติธรรมนะครับได้รับชมผู้ที่ไม่มีโอกาสได้มาก็ได้รับชมผ่าน ทาง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับของตั้มดั้มซิ่งนะครับ ของทางช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนีนะครับยามเช้านะครับเนาะ นะครับ นี่ท่านถวาย จับถวายได้เลยครับผม อ่า สาธุสาธุครับสาธุ นะครับ ตะลงตะลงข้างล่างอีหยัง อ๋อ ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับ พี่ๆท่านนะครับเนาะที่ได้นำพระพุทธรูปมาถวายหลวงตาสาธุอนุโมทนาบุญเป็นบุญเป็นกุศลนะครับผม ขอให้ ทุกคนทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่านทุกคนเลยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกนะครับเป็นสามแยก นะครับ เป็นจุดสาม
สามแยกเทศบาล
สามแยกเทศบาล
ตำบลนาวัวครับ
ตำบลนาวัวอ๋อเป็นเป็นเขตตำบลนานาวัวนะครับ
ตรงนี้ก็จะไปถึง ติดต่อ เขต อบตนะ
ครับ
จากสะพานไปก็เป็นเขตอบตนางัว
ครับผม
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นสามแยก เทศบาล นางัวนะครับ นี่นะครับ ตรงไปนะครับอำเภอบ้านผือถนนทางหลวงหมายเลขสองสามสี่แปดนะครับ สาธุครับผม ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ป้ายทะเบียนบ้านผือสามสิบเจ็ดครับ
บ้านผือนะครับอำเภอบ้านผือสามสิบเจ็ดกิโลอุดรธานีเก้าสิบสองกิโลครับ สามสิบเจ็ดกิโลก็จะเข้าอำเภอบ้านผือครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน อบอกกล่าวตามหลักกิโลนะครับ สามสิบกว่ากิโลนะครับ สาธุสาธุครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ